ก็โอเคนะครับวันนี้ได้รถมารีวิวหนึ่งคันครับผม รถของเด็กน้อยในบ้านนะครับ จะมารีวิวให้ดูครับวันนี้ ไปเลยครับ เดินหอบเลยครับคันนี้ โอ้ดึงดึง ลูกห้าหกครับคันนี้ดึงแรงอยู่ นี่ไม่ไม่ขึ้นครับผม ได้อยู่ครับคันนี้ได้อยู่ เดี๋ยวไปถึงที่หมายเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวอีกสักหน่อยครับใกล้จะถึงที่หมายแล้ว ไปได้เช็ดรถแน่นอนครับแบบนี้ อันนี้เป็นรถน้องๆในบ้านนะครับวันนี้ เอามาให้รีวิวให้นะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็มาถึงที่หมายนะครับที่เรียบร้อยนะครับวันนี้จะมารีวิวรถ Msx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับของน้องในบ้านนะครับ จะพาดูรอบๆคันก่อนนะครับคร่าวๆก่อนอันดับแรกครับ นี่นะครับรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆก่อน เอามาดู ไม้หน้าไม้ก่อนนะครับ มาดูหน้าไม้นะครับผมว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว วิ่งไป นี่ครับดูใกล้ครับวิ่งไปห้าหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบกิโลนะครับ ไม้ไม่ขึ้นนะครับคันนี้ ในส่วน ส่วนแฮนด์นี่ก็ แฮนด์ไทเทนะครับก็ประมาณ อ่าแฮนด์ไทเทก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับตอนนั้นครับราคาตอนนั้นอันนี้ซื้อตั้งนานเลยครับเจ้าของรถเขาบอกมา น็อตทองนี่สี่ตัวนะครับ ก็ ตกประมาณตัวละห้าสิบบาทนะครับ ตัวละห้าสิบนะครับเนี่ย ตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ผมเลิกแต่งรถแล้ว <laughs> อ่ามาดูมือเบรกนะครับ มือเบรกก็จะเป็นมือเบรกเดิมนะครับเออมือคลัตช์ พูดผิดครับขอโทษขออภัยนะครับ มาดูมือคลัตช์นะครับ มือคลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์เดิมนะครับ โรงงานเลย มาดูในส่วนของปั๊มนะครับ ปั๊มเบรกก็จะเป็น ปั๊มเดิมติดรถนะครับนิชชินเหมือนเดิมครับ พวกประกับคันเร่งนะครับก็จะ เดิมๆติดรถหมดเลย เอามาดู ชุดหน้านะครับผม ชุดหน้านะครับ จะเป็นอ่า ล้อโลนะครับของโยโกนะครับที่เขาฮิตกันนะครับ ราคาประมาณคู่ละแปดถึงเก้าร้อยบาทนะครับ ยาง ในส่วนของยางก็ เท่าไหร่นะครับ ห้าสิบทับร้อยนะครับ น่าจะเป็นแก้มเตี้ยตัวนี้ จานก็จานตลาดทั่วไปนะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบ อ่าดูจากฝั่งจานมาแล้วมาดู ฝั่งดุมนะครับ ดุมจะเป็นดุมย่อนะครับตัวนี้ อ่าดุมย่อประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับตอนนั้นซื้อมานานแล้วครับคันนี้ไม่ได้ขับไม่ค่อยได้ขับครับผม ซื้อตั้งนานแล้ว ช่วงนี้ก็ น่าจะเหลือไม่ไม่แพงเท่าไหร่ครับ เอามาดูส่วนเครื่องนะครับผม ในส่วนของเครื่องก็จะเป็น เอ่ออันนี้ เป็นสียิงทรายนะครับทำเองนะครับเจ้าของรถเขาบอก ทำเหมือนนะครับจะเป็นสีเนี่ยพ่นไฟเอานะ ในส่วนของ เครื่องก็จะเป็นลูกห้าหกครับผม ห้าหกครับไม่ได้ทำอะไรแคมตัวเดียว อันนี้คันนี้งบน้อยครับผมอันนี้ เรือน เรือนลิ้นเร่งครับเรือนเดิมครับผมไม่ได้คว้านไม่ได้อะไรครับแต่พอขับได้อยู่ครับ ในส่วนของกล่องครับ กล่อง api นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่เป็น API นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งจานไฟก็จะเป็นสียิงทรายเหมือนกันครับ ไล่น็อตทอง เกือบทางเครื่องนะครับ มีอะไรอีกเนาะคันนี้ มาดูในส่วนท่อครับผม ท่อจะเป็นท่อหนูลำลูกกานะครับ ท่อหนูลำลูกกาครับผม คอใหญ่ๆไปเลย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ นี่ครับ ดูใกล้ครับผม เบาะก็จะเป็นเบาะของเอกนาทองนะครับตัวนี้ เบาะเอกนาทองครับผม มาซื้อซื้อซื้อนานแล้วครับ แต่รถไม่ค่อยได้ขับ เจ้าของไปทำงานครับ นะครับมาดูมาดูส่วนอาร์มนะครับผมจะเป็นอาร์มหนุ่ยครับผม อาร์มหนุ่ยเลสซิ่งโปรเจกต์นะครับจะเป็นอาร์มยืดสองนิ้วครับผม เป็นอาร์มปีเนียมนะครับยืดสองนิ้ว รอยเชื่อมอย่างสวยๆเลยครับนี่ นี่นะครับ ดุมย่อครับข้างหลังก็จะเป็นดุมดุมย่อเหมือนกันครับ ราคาไม่รู้นะครับ สเตอร์เจ้าของรถใส่เป็นอะไรเนี่ย สามสิบสองครับผม ล้อโยโก้เหมือนกันครับตัวนี้ หน้าหลังโยโก้ครับ ดุมย่อ ชุดสีน่าจะไม่รู้สีอะไรครับน่าจะสีเทานะครับ ไม่รู้สีเทาของอะไรนะครับ สีนี่เพิ่งทำนะครับ ชุดสี น่าจะเพิ่งทำครับผม แต่ก่อนเป็นสีฟ้านะครับคันนี้ ทำเป็นสีเทานะครับ นี่นะครับ ไผ่มาเนาะบัดนี้ ไปได้เยอะ รีวิวรถนี่แหละ รีวิวรถ ขายอยู่หมื่นห้าคันนี้ <laughs> นี่ครับรีวิวก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยครับ เอามาฟังเสียงกันเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ เดินหอบครับผมเบาๆครับวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถก็จะประมาณนี้นะครับ ติดมือติดมือ ก็ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ